สบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับสองของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุง สบายดีบ่สุขสุขคนสมองสบายเนาะ <coughs> ตอนนี้พากันเกี่ยวข้าว ที่นาลุงบอยคือเก่าป้าลุงไงเมื่อวานไปซอยเสี่ยว แต่มื้อนี้มาซอยเกี่ยวข้าวลุงบอย เกี่ยวข้าวเลือกหญ้าคือเก่าป้าลุงไงนี่นะ ข้าวกับป้าเด้อ หญ้าหลายกว่าข้าวป้าลุงไง อืม อ้าย
ไปไป คือว่าควรหน้าเป็นไทย
<laughs> เห็นเห็นแล้วมีอารมณ์ขันเนาะ <laughs> ขนาดป้ามิดบ่มาป้ามิดนะ
เพื่อนคนเออ
<laughs> แม่นอลีบ่เมื่อคืนเดี๋ยวโทรไปให้กำลังใจน้องชาย
บ่บ่บ่ได้โทร
แม่นแหละ
แชทเอาซื่อๆอ้
เสร็จเอาสิ
อัด Video.Guru
า นะถึงขั้นแชทให้กำลังใจน้องมิดสิไปเตะบอลเมื่อคืน
แพทย์แพทย์ก็ไว้อ่อนดอกว่าบ่ได้แพทย์กับ
เอ๊ะแชทก็ว่าแน่เมื่อก่อนยังโทรหากันอยู่
เล่นบอมีแล้วเขาถ่ายรูปด้วยเขาถ่ายรูปบอมี
อืม
ทำ
ถ่ายรูปบอมีได้เพิ่น
สบายดีป่ะลุง ฝาก
อืม
เบิ่งแล้วเพิ่นอยากเพิ่นอยากเห็นบาดนี้
กดติดตามช่องบ่ลุงเด้อ
บาลุงบาลุง
เขาบ่ตอบเพิ่นว่า
อืม
ตอบแน่ตอบแน่เพิ่นว่า
แน่
ตอบแน่ตอบแน่ใน เอฟ
อยากให้บอกน้องชายว่าตอบแน่น้องชายว่าตอบสิ
เป็นว่าเป็นว่าอย่าให้ เอฟ ซี
นะ
เขาถ่ายรูปบอมีให้เบิ่งเพิ่นเลยเนี่ย
ตอบคำขอ
เออ
ตอบรับ
เห็นเพิ่นว่า
เออถ่ายรูปป้ามีเรื่องอะไรเนี่ยถ่ายเอารถนะเวลาป้ามีนะ
เพราะเพราะเขาบ่ตอบนางนางบ่ตอบแน่ตอบแน่นะ
ป้า
แสนสองแปดสองแสนสองนี่คือกี่เท่า
เอ้กี่ทอด
ยอด
แม่น
ยอดเอาบอมีบ่ว่างโทรหา
แม่น เมื่อคืนเจ้าหมอนขายไปหลายหน่วยพุ่นจัก
สบายดีพี่น้อง
นะ แม่น้องอ้ายเพิ่นมาผู้เดียวนี่
นอนมาคนเดียว
นะ
เป็นนักเก็บตีไปเลยมา
อืม ทางนี้ก็ ตีนบวมไปเลยเมื่อวานตกไปหัว เย็กเพวเย็กเพวไปไปเลย หนุ่มๆทางอันน้ำโมงบ่มาเนาะมื้อนี้ บ่เห็นเลย ทางลุยนะ
สวัสดีพี่น้อง
ไปดิพี่น้อง
นะอ่ายังเขียวอยู่เนาะป้าทางนั้นน่ะ
นี่ข่าวอ่อนนั่นเอง
ฮะ
เอาเอาน้ำตูนนี่
เออข้าวแม่เอามา อืม
บ่ได้เกี่ยวดอกเบิ่งเลย
<laughs> งัวสิกิน <laughs>
กินไป
แม่นบ่ย้านฝนตกห้ำบ่ลุง
ก็จักสิได้เกี่ยวหรือบ่เลยเขามาปลูกปลูกปลูกไฟกิน
เออบ่ย้านฝนตกห้ำบ่มื้อนี้ คน คนแล้วเนาะมื้อแลงนี่
คนโลเลย
เออแจ๋วขับรถไถลงมานำ
บ่ยากบ่ยากเรื่องสำคัญซื่อๆ
แม่น แม่นซาใจอยากใส่ตีเล็ก <laughs> พอข้างหน้าลำสูง
ว่า
คันใส่บ่ติเล็กยันไปบ่ได้อยู่
เป็นได เออ
มันล่มเนาะ
แม่น แม่น อ่าตัว ลุยน้ำปวดปวดไปอยู่ปะลุงเอ้ยโอ้ย เฮา
ก้อยมาเลย
แม่น ว่าสิใส่เกลือบูดปะตีนใหญ่ข้างหนึ่งเฮาบ่ได้ใส่ซะ
มาสร้างกัน
เออ ตกละหัวเมื่อวานตีไข่ เอาหัวลงก่อนเมื่อวาน
เอาหัวลงก่อนคือตีนไข่
นะ จ้องมันน้ำมาน้ำมาจับเกาะเลย
เออก็คาไว้
เออเดี๋ยวไปพิษโบกตัวใดแหละเมื่อวานนี่
คาเพลงเนาะ
แม่
ขายโลกกันคาเพลง
<laughs> เกี่ยวเป็นเกาะเป็นดอนไปบ่รู้ไหมงอยนั่นเราก็มีใช่นะ
งอยพูดแล้ว
อืมแต่ทั้งนั้นยังพัดสุกยังพันพอเหมาครับ น้องมอดมือได้สิเกี่ยวเขาเจ้า
มื่นลูกค่ะ
มืออื่นอ๋อคือบ่
เกี่ยวแต่มื้อนั้นก็บ่เกี่ยว
อ่าให้เกี่ยวแต่มือนั่นเขาบอกเกี่ยวป้ามีเตรียมโตจะมาซอย <laughs> ฟาดพอมาเกี่ยวมือป้ามีเขาเฮียนกันเละเลย
ก็บ่แล้วจักเทื่อแล้วเนาะ
สาวจอยก็มีจังนะแม่นแล้ว บ่แล้วจักเทื่อ เลย
ไอ้เม็ดมันเกี่ยวข่าวนี่
<laughs> ป้ามิดยังเฮียนป้ามิดย่านถูกตัดคะแนน
พาน้องเยี่ยมไปอันขึ้นไปถ่ายอันรูปติดอัน
<laughs>
ธรรมโนเลยเด้อ
อ๋ออยู่ไสลุง
เมืองเลย
มื้อใดลุง
แล้วมือเขาทำการเลย
โอ้ ได้ได้ได้
มือนี่
มื้อนี้เหรอมื้อนี้ก็ได้
เคยไปถ่าย
แม่นคือว่าไอ้มิดเคยไปอยู่ไปกับแม่ว่าหั่น
ได้ก็ได้ไม่เกี่ยวเขาเต้
<laughs> บ่แม่นมือเกี่ยวข้าวแล้วพ่อเดี๋ยว เออ ขอให้ทางแหงซะก่อนย่านน้องเยี่ยมย่าน
ขับรถกับมัดน้ำกินหัว
<laughs> ปลามอดเห็ดจะพอเพิ่งหู ปลา
ไปก็บ่มีบ่มีคอยครับ
ไปกับปลามิดปลามิดคอยคอยบิดได้
โหลดได้ไหม ย่านก็เยี่ยมหัวเพิ่ง
แม่นคอยไปธรรมดาปลามิดซิ่งเต้นโดเต้นดง
รับช้าเลยค่อยอย่าลงจูง
ขี่กับสาวนี่โอ้ยคอยไป
อันบัดพ่อทางดำเพราะว่า
<laughs> ชิ่งกันหัวเพิง โอ้ย อืม เละเอาไปให้หนึ่งบ่รู้ว่าเกี่ยวมาสามสี่ชั่วโมง <laughs> แมนสาวจอยเขาไปลี่อยู่ในป่าสาวจอยนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะ เกี่ยวเขา
มายืนให้กำลังใจลูกๆหลาน
<laughs> ยืนให้กำลังใจสู้ๆได้บ่
จะกำลังใจลงมาเกี่ยวได้ไหม
เย้ย นะ
สบายดีพี่น้อง
นะลุงละ <laughs> จากให้กำลังใจมาเกี่ยวเลยบ่
ๆบ่ใช่บ่มีเป็นคนจับและลุงจะเป็นคนเกี่ยว
โอ้ตัว แมนแก้วเลยแหละกันนะ
จะไม่ใช่เข่าเราเห็นตัวหยานี่
แมน ยา
พื้น
อย่าย้ำได้ไหม มึง
<laughs> ส่วนร้ายน่ะบ่เห็นเขาเห็นแต่หญ้า <laughs> เขาน่ะคืองุ้มเข็มในทะเลป้าลุงเอ้ย โอ้ยก็ค่อยๆเกี่ยวไปป้าลุงเอ้ย แม่นมันถ้าบ่เกี่ยวมันง่อยง่อยนี่สิเกี่ยวบ่ได้เลย
มือแรกกับหมัดได้แล้ว
แม่นมื้อแลงสามารถค้นได้เลยเนี่ย
ใครสิหมัดให้มั้ย
เอาเดี๋ยวซิมร้านมัดก็ได้ มัดแล้วก็ค้น
อามิดแล้วน้องมาหมัดเขา
เออ <laughs> แม่นแล้ว
อืม
เลิกเฮียนตะแลง
อืมน้องเยี่ยมจับตอก
นะ อ้าว ว่าเถอะ
จับตอกให้อามิด
น้องเยี่ยมจับตอกให้มิดอันมัด
แต่นี้มันนี่นี่
นะ อืม
คนละข้างเนาะ
นี่
<laughs>
ได้จังหมัดเนาะ
เมื่อคืนนี่โทษอันเออแซทไปให้กำลังใจว่าป้ามีดหิ้วบ้านจะบ้านจะแตกเมื่อคืนนี่ได้ยินเขาว่านะ
ได้เลย
<laughs> อุ้ย ผู้สาวให้กำลังใจครั้งแรก
เอามาหมัดข่าวน้ำกันนี่กูย่านข่าวกูหล่นก็สิ
<laughs> ยันมีแต่หยา
มันไว
<laughs> แม่นั้นไว้โพดเกี่ยวแต่หยา เกี่ยวมาหลายชั่วโมงฮักได้ให้เดียวบ่ลงไอ้ปู้ <laughs> ทีมงานฮักก็หายไปทีละคนสองคน
เอาเงินกระแดดดอก
แม่น บ่าวโม่บ่าวแม่นก็มัดเข่าบ่ได้มามื้อนี้
มาเป็นผง
แม่น
เกี่ยวข่าวตาคน
แม่นเกี่ยวข้าวตาก
เป็นใจขนาดเนาะ
ตากฝนไปเลยดำหน้าเพราะอยากกันแก้เสื้อใส่เสื้อกล้ามดำเกี่ยวข้าวใส่เสื้อกันฝนว่าเนี่ย <laughs> ใส่เสื้อกันฝนก็ว่าสั่นว่าเนี่ยคักเลย ว่ามันนี่พัดลมบ่รู้หักฝนก็ยิ้มยามยิ้มยาม ฝนก็เริ่มยิ้มยามยิ้มยามมาอีกเลย อ่ะ เลือกหญ้าคือเก่าบ่ลุงเอ้ย ก็สิบ่เลือกหญ้าก็ยันตัวดำตอนสุดท้ายยังเขียวกุ้มอยู่ คงสิบ่ได้เลือกดอกจังนะ ทางไหนยังมันสุกซ้ำ อ่าตัวคอยเลือกคอยเกี่ยวไป ยาหญ้าอะไรเด้อบ่ <laughs> เดี๋ยวมันสินะปั่นมันสิบ่ออก อืม โอ้ จนคุ้งหวยบ่ลุงเอ้ยนาลุงอะ หญ้าคือเก่าทางนั้นกะ ใช้ไร่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
หน้าเจดำให้กับ จนแบบ จะมันสิขาดหรือห่วงมันนะ
น่าจะดำแล้วห่วงสิขาดแล้วหญ้าหลายคือเก่า คือกันหญ้ากะ
อืม
มันกรอบเบิดเลย
งามเพียงเอิกเพียงเอิก
ทั้งลุ่มผู้รองน้ำก็จนกรอบไปเลยบ่ลุงเอ้ย
เดี๋ยวคนเดียวพอเจดำ
โอ้ เขาเอาเขาลุงคือเป็นสองสามทางนั้น
เนี่ย
สองสามยังเขียวอยู่ก็มี
ว่าจะเอาก้า ลงไปดำใส่
อ๋อ โอ้เอาไปแซมใส่
อืมนี่ก้าขึ้นนี่
บอนกับปูกัดบ่จักจะเอาไปแซม
บ่มันบ่พอ
อ๋อได้ได้ได้ ก็เลยเอาไปแซมใส่ก็เลย และยันบาดเกี่ยวแล้วยันได้เห็ดเหมา <laughs> นั่นน่ะ ยันได้เห็ดขาวเหมาแทน
เป็นฟอยมัน
แม่นพ้นพลอยมาแล้ว <laughs> กะยา ลมแห้งอยู่มันแห้งอยู่ดอก
ใครแต่บริเหตุผลเนาะ
แม่นกันเฮ็ดพรนะก็โอ้ยเมื่อวานนะบ่โมบ่แม่นน่ะจุ่มน้ำนั่นก็มีเมื่อวานนี่ คนงานถึงจะเป็นเหตุคักขนาดเมื่อวานนี่
ได้หลายดีเนาะคนงาน
สิบเก้าคนลงไงเมื่อวาน
เก้าบ่
แม่น สิบเก้าคนแล้วเศร้าเศร้าสามทั้งเจ้าของ บ่โมบ่แม่นแล้วก็บ่ตาแล้วก็แม่ก็ลงแม่เสี่ยวสี่คนเป็นสามคนตะแลง ลุยอีก น้ำก็ท่วมตุกห้องผมก็มี <laughs> บางไห้
เมื่อวาน
แล้วลุง
เออถ้ามันจ้างมันยังบ่มีคน
แม่นแล้วเขาเจ้าเกี่ยว
จ้างถึงมือนี้
เกี่ยวเขาเจ้าของน้ำ นะ ว่านี่ก็โอ้ย
จ้างถึงมือถึงมือฝนตกนะ
แม่น
ถึงมือกะมื้อนี้ก็แดดเด้
มื้อนี้ก็ล้มสิสามารถกู้ได้
เอาก็ได้ว่าจ้างถึงมือฝนตก
<laughs>
แล้วก็มีคน
เอาลุงเอาเกี่ยวสิ
นะ ตะกี้น่ะนัดกับเสี่ยว คันมื้ออื่นน่ะสิมาซอยอ่ะ ก็มื้อนี้เพิ่นขนข้าวเจ้าของมื้อนี้ เลยบ่เห็นมา
ชั่วโมงเสี่ยวผ่านหรือยัง
ชั่วโมง จังหวะเด้อ <laughs> เบิ่งบ่เป็นพากันเบิ่งบ่เป็น
ลุงเบิ่งเป็นบ่
ไอ้ลุงก็บ่เป็น
เบิ่งงานบ่รู้
ไอ้ลุงจักได้จักชั่วโมง
งานก็เบิ่งบ่เป็นคือกันนะ
<laughs> เบิ่งบ่เป็น บ่กล้ากดเข้าแล้วเลยยันมันหนอก
เขาว่าบางบางคนน่ะเขาตั้งช่อง YouTube นะ
ได้
เวลาเงินเข้าน่ะเข้าบัญชีเดียว
โอ้ น่ะ อืม
แม่ลุงอยากเฮ็ดแบบนั้นก็ได้
โอ้ แบบนั้นบ่ลุง
อย่างละสองสองกับบัญชีเดียว
อืม
เวลาเงินเข้าเดียวก็เข้าบัญชีเองนะเฮ้ย
อ่าเถอะ
แบบเงินเธอนี่นะ
ได้ได้ได้
ตั้งใหม่ซะ
แบบเงินไอ้ต้าเนี่ยเดี๋ยวลุงจะเอาเข้าบัญชีลุง
<laughs> เย้ย
กับเงินไอ้ลุง
แบบนั้นบ่ลุง
อ๋อลุงจะเอาเข้าบัญชี
ถามว่าเอาเงินหายไปไหน
เอาเวลาสิ้นเดือนมากับเวลาลุงอยากให้มากกับบ่อยากให้แล้วก็บ่บ่จ่าย เอาอ่อน อ้าว
<laughs> เฮ็ดให้ลุงอารมณ์ดีแล้วกันนะ แต่ไล่แล้ว
แม่นมือซ้ายมือขวามันต้องเจอแบบนี้
แต่ไล่แล้วใส่มาตาขู่บัดนี้ เจ็บมับเลยแล้ว
ขอบคุณขอบคุณคนแนะนำ
เลย
รู้จัก
แม่น
เงิน YouTube เข้ากับเข้าบัญชีลุง
เลย
ลุงมาให้แล้วก็แล้ว
เจ็บกันเลยนะ
กินแกบเพราะ
แม่นเลย ลุงเอ้ยใจเย็นๆ ใจฮ้อนเด้อใกล้จะฮอดมื้อก็หาแนวมาลองก็ ใจเย็น
เวลาใส่งานบ่ได้ดังใจ เวลาเรียกตัว ช้าเกินเวลา
แม่น
เจอ
เรียกตัวให้ได้แล้วลุงว่านี่ย้ายเขามาอยู่นำกันเด้อบัด อย่าอยู่ใกล้เด้อ เวลาลุงซิกก็หอบกระโดกกระดง เอ้ยบ่ลุงเพื่อเพิ่นสิเข้ามาฮอดดิ
ห้านาทีต้องสี่นาทีต้องมาก่อน
ประมาณครึ่งชั่วโมงบ่ลุงเอ้ยคันฝน
อ่า
คันฝนตกน่ะ
ทางก็เพื่อสิเข้ามาฮอดเนาะ เจ็บบ่ท้องบ่ใส่
แม่น
อ่า
เจ็บเบิร์ดข้างในนี่
แม่น ทางก็เปื้อนเปื้อนมาลงเลย
ครับไปกับฉีดวัคซีนใหม่ๆนะปวดเบิดเมื่อวานนี่
ในหมองอันรถเปื้อนแห้งๆน่ะรถจักรคามือก่อนนะลุงเอ้ย
อืม
สุร้านไปน่ะแต่ ทางว่าแห้งๆเพื่อได้ขึ้น <laughs> หุ่งเลย
นี่นี่พาลุงไปว่าน
นะเป็นได
ลุยลงกลางเลยได้
อ๋อ ลุยลงกลางเลย
พาตัวเอา
ว้า
ขอบมันบ่ยอมไปลุยลงกลางเลย
ครับให้ลุงบ่ เออ
บริแม่จมเลยเนาะคือในใจ
แม่น
จมกับขี้ตมมาลีได้
แม่นแม่น ปลาลุงพาซิง
อ่า
<laughs> ทางเด้สละหดกระโดดเนาะนะหั่นนะ
มือซ้ายกูเห็นแล้วว่ะ
<laughs>
ทรหดอลีลอ
เขาอยากพากันขี่ซาเล้งออก เมื่อหนาขี่ละไทยบ่ลุง <laughs> ขี่ละไทยมา
แม่นบ่ลุง
สตีเล็กเพราะ
<laughs>
อ้าวสตีในตอนนี้มันไปค่าย
ยันใส่โคใส่โค เพื่อฮอดกระตกกระตังกระตกกระตัง ลอยเด้เนาะ บาต้าก็จะได้ลงซอย เขาปะปะลุงลุงเกี่ยวปะลุงเอ้ย
โอ้ย
แม่น
ป้าด่ามาแล้ว
<laughs> เฮิงก็ได้ทีแรก แม่น <laughs> มาเด็กขอลาคลิปแล้วปะลุงที่ลง ลงซอยขึ้นเกียร์แล้วพอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง
สวัสดีบ่ลุงฝากกดติดตามช่องบ่ลุงหน่อยเด้อ
บาลุงบาลุงแล้วก็บาต้านะเด้อ
ฝนปล่อยๆมาแล้วบ่ลุงเอ้ย
สบายดี
ลุง